ทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโตด Channel พี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวโตดจะมาถ่าย
สบายดีบ่
ตอนแม่ซีทำให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นทำยังไงเนาะมีหยังแหน่
แป้งพี่น้อง สบายดีเพิ่นบ่
อืม
ฮะ สบายดีบ่
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ซีก็จะมาเฮ็ดขนม
มีหยังแหน่แม่
ขนมมกนะ
มีหยังแหน่วะ
มันมาเท่านี้แล้ว
มาตัวนี้บ่
อืม
เพิ่นเอาหยังแหน่แม่อันยังเขียวๆน่ะ
ใส่
นี่
ใบเตย
เตยบ่ฮะ
อืม
น้ำเตยเด้อพี่น้อง
น้ำเตยผสม
น้ำเตยผสมเนาะ
บดออกมาเลย แม่นแหละ
สิเฮ็ดแบบใดแม่ขนมมกใส่เตยบ่
อ้าวน้ำเตยมันก็คั่นมันก็ลึก
เขาเอิ้นอะไรขนมมกใส่เตยบ่แบบใด
บ่แล้ว
หรือว่าเตยนำขนมขนมมกบ่
เตยว่าอันเตยนี่สำหรับฮดมันให้มันเขียว
แล้วเขาเอิ้นอะไรซื่อๆมันน่ะ
ขนมมก
ขนมมกเขียว
บ่ขนมมกธรรมชาติท่านนี่แหละมันก็เขียวหั่นแหละใส่เตยเนาะ
ขนมมกใส่เตยเนาะ
อืม
อืม
คั่นมานี่คั่นให้มันได้เนื้อมันพู้นแหล้ว
อืม
อืม คั่นเนี่ยมันก็ห่อ
เอาบอสิคั้นให้จะเป็นคนหายน้ำ
เอานะไหม
โอเคแป๊บหนึ่งเอาครับน้อง
คั่นบ่มันเกินก็บ่ได้เด้นี่
เอาตัวสีซอยแม่ไปเด้อพี่น้องเอามือกลับไปล้างมาเลย
โอ้
<laughs> เอาเร็วบ่แม่
คอยคั่นเขาเขาคอยคั่น
อืม
มันก็เบิดหักเห็นบ่ค่ะ
อืม เอาถอกมาอีกแม่
เบิดเลย
อืม
เห็นบ่น้ำเตยเห็นบ่มันก็หอม
อืม
คั่นไปทางนั้นมัน
มันจะเป็นก้อนนะแม่เนาะ
เอาก้อนแล้วมันยังบ่ได้ระดับมันคั่นจนมันอันนั้นเล็กของข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว
อืมโอ้ยบ่พอดอกน้ำเตย <laughs> จะใส่หลายอยู่บ่
บอกเอาไหม
หลายอยู่บ่
หลายเติบเลยจนมัน
ไปเอามาน้ำมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราสิคั่นให้ดอก
จำอันนั้นพูแล้ว เอาก่อนมันเกิดแล้วมันจะบ่นะ กระตุกอย่างเงี้ย
อืม
กระตุก
เป็นก้อนแบบนี้เลยพี่น้องเวลาคั่นเนาะ
พอแล้วยังบ่ได้ระดับฮะ
ยังบ่ได้ระดับเพราะว่าน้ำมันน้อย
บ่ นี่แล้วมันจะไปได้ทำนะ
เออเหนียวขนาดแม่ วันนี้กินฝีมือบ่าวโตดเด้อพี่น้อง ปกติก็ใส่ถุงยางเด้อแม่เนาะ
ไปใส่ ใส่มันจะขั้นได้บ่ มันบ่เป็นของกิน
ว่าอยู่เลยเนาะ
อ่ะอันนี้เป๊ะ
มันต้องใส่มือสดเด้อพี่น้องแบบหนังอินเดียอีกแล้วนี่
เอาเด้อ เด้อเด้อ
<laughs> เออ
เอาบุญก่อน
ๆอืม
ขั้นไปนำคนมันเลวหรือบ่ได้นะ เออ ยังแข็งอยู่บ่
ยันแม่เพิ่นบ่มีแรงบีบพี่น้อง อืมๆๆได้แล้วทำนี้ก็ได้
อืม อืมอืม
เอออยู่ทางหลุมยังบ่ได้เนาะ
ขั้น อืมอืม ได้มันก็คือหัวกระปุ้นนะเด้อ่อนอะไรเห็นมาทางนี้ยังบ่ได้ได้ เอ้า อืมอืม ได้เขาก็ได้ มันเลวไรก็ห่อบ่ได้
ว่าอยู่เลยได้ไหม
เออ ไปบ่
อืมๆเอาไว้
ทางนี้เด้
เอาขนาดนั้น เออพอๆ เนาะ ได้บ่เจ้าว่าเอาไว้ยังบ่ได้
น้ำ
จะใส่เถื่อกะลายอยู่บ่
หลายแล้ว เราก็บอกเห็นบ่เห็นบ่เตยเฮาเฮาบ่ได้คั่นหลายแล้วมันมันบ่เหลืองมันบ่เขียวปานใดเด้
มันสิได้เนาะ จะบ่ใส่หลายเด้
คั่นได้เนาะเอาบ่เอาอยู่บ่
ปกติจะใส่เตยหลาย อืม
เตยบ่ได้อึดนะในเฮือนมันมีผู้คั่น
<laughs> เตย
คั่นบ่อยากไว้ย่องพี่น้องบ่คือเฮาบดเด้
หย่องเอาบ่ อืม นี่เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิเป็นนั่นข้าวนมนี่ก็บ่ได้ของธรรมดาพี่น้อง
เขาเฮ็ดขายเนาะแม่เนาะโอ้บ่ธรรมดาเนาะเพื่อสิได้
โอ้ยเพื่อสิได้ขายบัด บ่
บ่นี่แม่นหน่อยหนึ่ง เออพอๆเป็นแบบเหนียวๆแบบนี้บ่
ยันเพิ่นอันนี้เด้ เอาก็เหนียวๆแล้วคือหัวกระปุนเอาคั่นลง
อืม
ก็ได้ระดับแล้วบ่ได้จังฮ้อ พูดตรงนี้นะมึงก็
ออกอยู่บ่
อ๋อมันเป็นหยังบ่ออก
ใส่แห้งมหาศาลเลยพี่น้องเอ้ย อืมแบบนี้เนาะแม่
อืมเบิ่งว่าเออไม่นานนะ
ได้บ่ส่ำนี้ยังบ่
เบิ่งอีกมันมันแล้วโพดบ่แล้วบ่
พอดีเด้อ
ดีบ่
อืม
พอดีบ่เบิ่ง จักหน่อยบ่ไอ้บ่บ่แล้วก็บ่
พอดีแล้วเราว่าอยากแล้วๆจะได้ใส่น้ำ
มือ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 ให้มือสูดลง
อืมเออลง
เออไปจับเออ
เพราะว่ามันใส่แห้งเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้แห้งแล้ว
แม่เพิ่นก็กับมือแก่โตแล้วยันแม่นพี่น้อง เอ้า
ได้เลย
ได้บ่
ได้แล้วก็ห่อ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เมี่ยน ห่อเมี่ยนหนึ่งน้ำได้ก็หนึ่ง
อ่ะนี่ได้กลับมาเบิ่งตอนห่อเนาะ อ่ะอุปกรณ์ที่ทำก็มีประมาณนี้พี่น้อง ก็น้ำมัน แล้วก็ยังแม่นี่
มะพร้าว
มะพร้าวใส่น้ำตาลเนาะ
อืม
แล้วก็ แป้งยังแม่ แป้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ใส่เตยพี่น้องกับใบตองเนาะมีแค่นี้เนาะ
แม่นแล้ว
สี่อย่างพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย
เออเอาไปเฮ็ดมันบ่ ก้อนน้อยก็ก้อนน้อย
ได้บ่
เอาเจ้าเฮ็ดใบตองมาเลย
อืม
คนจะเฮ็ดขนมนี้
บ่หลายปานใดเนาะอันนี้เนาะ
ไหน อืม
เฮ็ดพอแต่ใจกลางมันซื่อเนาะ
อืมยกกว้างไปแล้วว่านี่จะเฮ็ดเป็นคนต้องได้เรียนเมียระดับนี้ได้นี่ นี่แล้วค่อยห่อลูก
แบบนี้เนาะ
เออเออเออ แล้วค่อยมาเฮ็ดแบบนี้บาด
อืม
นี่เด้ใหญ่เติบไปแล้วเฮ็ดกินเองเนาะ อ่านแตกเลย
ได้ละ
แตกก็ยามา ก็ไอ้เป้แล้วบาดนี่เห็นบ่
โอเค
ไปตองแตกเลยเนี่ย
เป็นหยังดอกตัวใดขี้ร้ายเราก็เฮ็ดกิน
กินก็บ่ได้ค่ะมันได้แตกเลย
ตัวใดงามๆเราก็จั่ง ลงวัดลงวา
นี่นี่ นี่เขาเฮ็ดแบบนี้ เขาก็มาแบบนี้บาดนี้เด้ เพิ่งเราบ่ได้เฮ็ดมันอยากลืมนะเด้อ
ลืมเลย
เอาใหม่ก่อน ใหม่ก่อนพี่น้อง
ขนาดแม่เพิ่นยังลืมว่าตัวจักสิส่ำใดพี่น้องยังสิบ่เป็นเลยแหละ
ลืมแล้วจะหึงล่ะ อ่ะ
อืม
แต่หึงวนหลายให้กระเต็กแล้วลืม ลืมหน้าลืมหลังเลย
อืม
ลืมเลยเห็นบ่ จึงก็ได้จังได้ฮู้หึงแล้วบ่ได้เฮ็ดกิน
คิดนำผู้บ่าวน้อยหลายเลยพี่น้องลืม
โอ้ย นี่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  เห็นบ่ เขาก็อยากลืมเลยเนาะ มาโลด ค่อยไข่ตัวนี้ก่อน
มื้ออื่นบ่แม่นมื้อหรือมื้อฮื้อลง
เอากับมืออื่นนี่แหละลงสิทาจะมือ
มื้ออื่นบ่ อืม
ลงมืออื่นมือฮื้อก็ตักบาตร
โอ้มื้ออื่นนี่ลงอันนั้นมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วตักบาตร
ตักบาตร
โอ้
ไผสิลงก็ลงไผบ่ลงแล้วก็ สุดแล้ว ติดต่อมันอันนั้นมันบ่อยากอันปานใดเลย
อ๋อร้อนเลยพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนร้อน อ่ะ คุณแม่ ทางบ่ใส่น้ำมันแล้วมันติดเนาะแม่เนาะ
โอ้ ว่าสิมาใส่น้อยมันบ่แม่นของเล่นได้ใส่น้อยได้ ว่าแล้ว มันได้เห็นบ่ ลืม เพิ่งเราบ่ได้อันเฮ็ดพี่น้องเก่าเฮ็ดขายได้ ใบตองก็อยากแตกเบิ่งแน่แตกเลย
บ่แม่นบ่ได้ย่างไฟเหรอ
ยังเขาว่าว่าเขาอันนั้นแล้วแล้วเนาะ คนจะซื้อแล้วใช่บ้าน เพิ่นบอกว่าเนาะว่าแล้วแล้วว่า นี่ถ้าต้องย่างไผ่นี่เห็นบ่แบบนี้ นี่ย่างไผ่ได้นี่
อืม ได้เนาะ
แบบนี้ละค่ะ
มีตัวใดตัวบ่ได้แล้วแม่เลือก
ฮะ
เลือกเอามีตัวใดตัวบ่ได้แล้ว
อ่าอ่า
ตัวใดบ่ได้เราก็เอาออกตัวใดบ่ได้
อ่ะเห็นบ่ ลืมเลยเด้เห็นบ่ ลืมเองเลยลืมห่อแต่เก่าเขาไปห่อให้เขาเนาะ ข้าวเดียว
บัตรบัตรบัตรอันนั้นนะพี่น้องบ่ลืมได้ได้พี่น้อง สามสองเจ็ดสองอะนะพี่น้อง
นี่
<laughs>
<laughs> ว่าบ่ เอฟ ซี หัวอีกโอ้ยตายเลย
สามสองเจ็ดสอง
ก็มันก็บ่ลืมเลย ลืมลืมแล้วอันนี้
เจ็ดสองห้าสองเก้าสองไปแล้วนะบ่ได้ลืมนะพี่น้อง
หาเฮียนเว้าไป
สิบเอ็ดห้าเอ็ดเก้าเอ็ดเป็นหยังนี่นะบ่ได้ลืมนะพี่น้อง
อืมแต่น้องก็ห่อไปทั่วทีทั่วแดนแล้วนี่ถ้าเบิ่ง <laughs> มันก็สิบ่งามเลย เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อ
<laughs>
<laughs> สามสองเจ็ดสองเดี๋ยวลานพาเว้าก็เว้าเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เขาหอมอยู่บนก็บ่ได้เว้าเลย <laughs> ลานพาเว้า
เดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องตอนแรกว่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวซอยแม่กันก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะนานพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นห่อนี่ป้าใช้เวลานานบ่แม่นเนาะ
เออก็ว่าเติบพอแล้ว
นานพอสมควรพี่น้องเอ้ยบ่ง่ายเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันตอนแรกพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้อง ถือว่าแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อก็ได้จักก้อนแม่
สิบเจ็ดนี่นี่
ได้สิบเจ็ดแล้ว
เออ
สิบเจ็ดเลยพี่น้อง
แปด สิบเก้า เก้า
อืม
สิบสอง สิบสาม
อืม
สิบสี่เก้าห้า
สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
เก้าหก
สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกได้สี่สิบหกก้อนเนาะ
บ่ฮอดห้าสิบบ่
บ่ฮอดห้าสิบพี่น้องเอ้ยเกือบฮอดห้าสิบเนาะ
เด้ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วพี่น้อง เฮ็ดกินนำแหละพี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดหลาย อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตดเซโน Channel หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พี่ๆคนใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามด้วยเนาะพี่น้องเนาะลาได้ได้ไหมเอ้ย
พอลาบ่ อ่ะมาวันนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห่อแล้วเลยเนาะเนาะ
ฝากติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องว่าเสียหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แม่นแหละ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง
ฝากติดตามเด้อคลิปบ่ตูดเด้อคลิปไปสบายดี
สบายดีพี่น้อง